จอห์นนี่ เดปป์ยอมรับเคยเสพยากับพอล เบททานี นอกจากนี้ยังเคยส่งข้อความว่าอยากกดน้ำแอมเบอร์ให้ตายแล้วเอาไปเผา บันเทิงเทศ สวัสดีครับ ในการให้การเมื่อวันพฤหัสที่ 21 เมษายนที่ผ่านมา ได้มีการนำเอาข้อความที่จอห์นนี่ เดปป์ส่งให้กับเพื่อนสนิทอย่างพอล เบททานี ซึ่งทั้งสองได้พูดคุยเกี่ยวกับแอมเบอร์ เฮิร์ดอย่างค่อนข้างจะรุนแรง โดยเบนจามิน รอตเทนนอน ทนายความของแอมเบอร์ เฮิร์ดได้ถามจอห์นนี่ เดปป์ไปว่า พอล เบททานีคือเพื่อนสนิทที่เขาเคยใช้ยาด้วยจริงหรือไม่ ซึ่งฝ่ายจอห์นนี่ เดปป์ก็ตอบไปว่า มันเป็นคำถามที่แปลกดีนะ ใช่ครับ พอล เบททานีคือเพื่อนสนิท พอล เบททานีและจอห์นนี่ เดปป์เคยร่วมงานกันในหนังถึง 3 เรื่อง ประกอบไปด้วยเรื่อง The Tourist ในปี 2010 Transcendence ในปี 2014 และ Mortdecai ในปี 2015 ซึ่งจอห์นนี่ เดปป์ยอมรับว่าเขากับเบททานีเคยใช้ยาด้วยกันในบางครั้ง นอกจากนั้นในปี 2013 ในช่วงที่จอห์นนี่ เดปป์ได้เริ่มคบหากับแอมเบอร์ เฮิร์ด ฝ่ายของจอห์นนี่ เดปป์เองก็ยังเคยส่งข้อความไปหาเบททานีว่า จะจับเธอกดน้ำแล้วค่อยเอาไปเผา ฉันจะเผาศพเกรียมๆของเธอด้วย จะได้ชัวร์ว่าตายจริง ส่วนเบทานีก็ตอบว่า คิดแบบนั้นทั้งหมดเลย เอาให้ชัวร์ก่อนที่เราจะฟันธงว่าเธอคือแม่มดจริงๆ จอห์นนี่ เดปป์ยังยอมรับว่าเขาเคยใช้โคเคนร่วมกับนักดนตรีผู้อื้อฉาวมาริลิน แมนสัน ซึ่งกำลังต่อสู้คดีการใช้ความรุนแรงในอดีตกับคู่รักด้วยเช่นเดียวกัน เราใช้โคเคนด้วยกันครั้งสองครั้ง โดยจอห์นนี่ เดปป์เองยอมรับว่าเขาอับอายที่เคยเขียนข้อความอะไรแบบนั้น และพยายามอธิบายว่ามันเป็นเพียงการพูดแบบตลก dark ๆเท่านั้น และตอนที่เขียนข้อความเขากับแอมเบอร์ เฮิร์ดก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกันรุนแรง และเป็นก่อนที่ทั้งคู่จะแต่งงานกันด้วยซ้ำไป เช่นเดียวกับพอล เบทานีที่เคยให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับ message ดังกล่าว เขาเองก็อับอายเช่นเดียวกัน แต่ก็อธิบายว่าข้อความที่โต้ตอบกันดังกล่าว เกิดขึ้นก่อนที่จอห์นนี่ เดปป์จะแต่งงานกับแอมเบอร์ เฮิร์ด ผมรู้จักเขาก่อนหน้านั้น เราไม่ได้พูดกันเลยเป็นปีหลังจากนั้น ตอนที่พวกเขาแต่งงานกัน ผมก็ไม่รู้เรื่องเลย ในช่วงนั้นผมก็ไม่เกี่ยวข้องละ ส่วนทนายของจอห์นนี่ เดปป์ได้แก้ต่างว่าข้อความที่จอห์นนี่ เดปป์ส่งให้พอล เบทานีไม่ใช่ของใหม่ และมีการนำมาเผยแพร่แล้ว ทั้งคู่เพียงพูดเล่นกัน จอห์นนี่เดปป์ได้ขึ้นให้การต่อหน้าศาลแฟรงก์เฟิร์ตในเวอร์จิเนียมาแล้ว 3 วันติดต่อกัน โดยฝ่ายของแอมเบอร์เฮิร์ดยังไม่ได้ขึ้นให้การ ซึ่งทนายความของเธอยืนยันว่าแอมเบอร์เฮิร์ดพร้อมที่จะเล่าถึงประสบการณ์อันเลวร้ายระหว่างแต่งงานกับจอห์นนี่เดปป์ที่เธอตกเป็นเหยื่อการใช้ความรุนแรงในหลายรูปแบบทั้งต่อร่างกายและจิตใจ ขอขอบคุณข้อมูลจาก MGR Online สวัสดีครับ